สวัสดีค่ะปายค่ะ
สวัสดีค่ะแก้มค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็น ถุงลิงสอนะคะ
เป็น
เป็นรูป My Melody ค่ะ นี่นะคะเป็นของเราเอง เราซื้อมาในราคา
150
150 บาท
บาท
แล้วมีอีกอันนึงยังไม่หมด เป็นแฟ้ม My Melody นะคะ อันนี้เราซื้อมาในราคา 1,150 ค่ะ แต่มันลดราคา 50% เหลือ 199 บาท นี่นะเป็น My Melody เดี๋ยวเราแกะข้างในให้ดู มันหนามากเลยนะ นี่นะคะ เป็นข้างในมันก็สามารถนี่ มันเป็นถุงใสๆ มันหนามากๆ นี่ลองดูสิมันหนามาก เดี๋ยวเราก็ถ้าเกิดเราครบ 100 Subscribe เราจะแจกของรางวัลก็คือ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เลยนะคะ
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ
ได้กดแชร์กด subscribe ก็
อย่าลืมกดให้พวกเราเยอะๆนะคะ
จะได้
พวกเราจะได้แจกของรางวัลค่ะ บ๊ายบา
บา
ย
ย